การถ่ายภาพ portrait คือการถ่ายภาพเพื่อสื่ออารมณ์ ความเป็นตัวตนของคนคนนั้นออกมา ซึ่งการถ่ายภาพครั้งนี้ คุณคิดจะต้องมองให้ออก ดูให้เห็น และดึงความเป็นตัวตนของนางแบบสำคัญออกมาให้ได้มากที่สุด โดยปล่อยให้เธอเป็นในแบบที่เป็น เพื่อเราจะได้เห็นว่า Who are you คุณคือใครในภาพถ่ายนี้ ซึ่ง location แรกที่คุณคิดเลือกไว้ก็คือที่นี่ครับ
วันนี้ดูจากอาการแล้วเนี่ยน้องเขาน่าจะได้นอนมาเพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้น่าจะถ่ายน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีกว่าครั้งที่แล้วที่เราถ่ายกันครับ
และเพื่อถ่ายทอดความเป็นเธอ ในฐานะคุณแม่มือใหม่ และเจ้าแม่แฟชั่นผู้หลงรักคริสเตียนลูบูแตงได้อย่างชัดเจน งานนี้คุณเมษาจึงได้ร่วมออกไอเดียกับคุณคิดว่า ในแฟชั่นเซตแรกนี้ เธอจะขออุ้มน้องข้างหนึ่ง และอีกมือหนึ่งขอหิ้วถุงช้อปปิ้ง เพื่อจะได้สื่อถึงความเป็นเธอได้ตั้งแต่แรกเห็น ตามไปดูการถ่ายรูปสุดพิเศษครั้งนี้ของคุณแม่คุณลูกสุดแฟชั่นกันเลยครับ
มา พร้อม ภูผาบางนี้เร็ว เมย์ทำเหมือนจะก้าวมาก้าวหนึ่งครับ ตรงถอยไปก้าวหนึ่งแล้วก็ก้าวมาที่มาร์คดีครับหนึ่งสองสาม มองกล้องหน่อยครับ เมย์เปลี่ยนขานะครับ ยืน
เอาขาข้างนี้
บิดส้นเท้ากลับมา
Wait แป๊บนึง
บิดปลายเท้ากลับมาหากล้องนิดหนึ่งครับ หรือว่าอย่างนั้นก็ได้หรือไม่ก็ต้องยืนขาแยกกันหน่อย
อย่างนี้
บิดหน้ากลับมานิดนึงครับ ดีครับ
Hello.
เอ๊ เมย์ยิ้มเฉยๆยิ้มไว้
Hello.
ดีครับ เมย์ลองเปลี่ยนท่านิดนึง ตรงๆดี ภูผามองนี้เลยครับ อยากได้แบบ ผมนี่ตรงนี้ครับให้มันแล้วเดี๋ยวโดนน้องเขาด้วยหรือไม่ก็ เอาแบบ เอาไม้เขี่ย พร้อมนะครับภูผามองนี่เร็ว
Hello.
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เชิดหน้าขึ้นนิดนึงไหมดีหนึ่งสองสาม ดีครับ ลองขาแบบไขว้กันนิดนึงได้ไหมครับ ประมาณ หนึ่งสองสาม สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เมย์ลองเปลี่ยนขานิดนึงแบบเมื่อกี้ดีแล้วแบบเมื่อกี้ หนึ่งสองสาม ภูผามองนี่เร็ว หนึ่งสองสามโอเค จะมีประมาณนี้ที่ดูไว้นะครับประมาณรูปเมื่อกี้อันนี้
อ๋อ อันที่พี่คิดเปิดอันแรกเนี่ยอันเนี้ย ผมปิวสวยดี
เมย์ชอบอันนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะพี่คิดชอบไหนอะ
อันนี้ก็สวยนะอันนี้ก็หน้าสวย
อันนี้มาดูปิดหน้าน้องไปหน่อยเนาะ
อันนี้ก็เห็นน้องชัดดีเหมือนกัน
อันนี้ดูเล่นไป
อันนี้ไม่ก็อันนี้
อันนี้ดีกว่าดูเท่กว่า
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็ดีนะ
เออแต่ชอบอันนี้ <laughs> มันดูเหมือนก้าวมันทำอะไรอันนั้นดู
ได้แล้วครับงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งพี่กะว่าเดี๋ยวอาจจะให้เหมือนมีเล่นกับมีเงาแบบใบไม้ให้มันสื่อถึงแบบความเป็นแม่ลูกดูเป็นแบบเหมือน
อ๋อ
มีเงา texture ให้มันเพิ่มเงาน่าสนใจนิดนึง
โอเคได้ค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่าการถ่ายภาพของคุณแม่สุดแฟชั่น กับลูกน้อยสุดน่ารัก ในเซตแรกผ่านไปได้ด้วยดี เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในเซตที่ 2 ครับ ว่าจะผ่านฉลุยไปได้เหมือนเซตแรกไหม
1, 2, 3, ha!
ตอนนี้ปัญหาก็คือว่ากำลังอยากจะได้เงาที่มันเป็นรูปต้นไม้นะครับแต่ว่า มันยังไม่ได้เงาที่ถูกใจก็ต้องคอยแก้กันไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เงาที่ถูกใจครับ จริงๆมันก็น่าจะเกือบได้แล้วแต่น่าจะต้องใช้ก้านเพิ่มเดี๋ยวกำลังไปหากิ่งก้านไม้มาเพิ่มอยู่ครับ นี่แสงมันเปลี่ยนนี่ มันมีติดไอ้โฟมมันเป็นติดโฟมดำอ่ะ มันขึ้นพาดอย่างนี้เลย
You hear me? Uh-huh. Let's go. Yeah, boy. All right now.
มาอะครับ ช่วยตามหน่อย ทำไมเอามาเยอะจัง เอามาทั้งต้นเลยเหรอ
Yeah. Yeah. I'm the cat that's up the
เมื่อกี้ดีกว่าไหมตอนนี้มันเป็นกระจุกเงาก้อนๆดำๆมุมเมื่อกี้มันต้องหมุนองศาใหม่อะครับไปอีก ต้องขยับองศาไฟด้วยมั้ง อันแรกดีสุดอะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ต้องอีกด้านนึงครับออกมา พอหยุดก่อน ช้าๆ เคพอละ หมุนให้มันเงามันไปด้านนั้นน่ะ ให้เงาพาดมาด้านซ้ายนะครับ ต้องเข้าชิดเข้าไปอีกนิดนึงฮะ ไม่เอาอันนั้นเอามาเป็นเงาข้างหน้า foreground แต่ถอยกระถางเข้าไปใกล้ background อีกนิดนะครับ พอละ โอเคครับเมย์ต้องหันด้านนี้ปะ
นะคะ
ไหนเมย์ลองหันด้านนี้สลับด้านได้ปะอ่ะ
หน้านี้หน้าใหญ่อะ
งั้น เดี๋ยวขอย้ายไฟมาด้านนี้
ไม่งั้นปัดมาฝั่งนี้ได้ปะ
ย้ายไฟมาเนี่ย
ได้ไหม
แป๊บนึงนะครับขอลอง test แสงแบบ ไม่ชอบไฟเนี่ยปิดด้วยมัน แรงนะไป ไม่ค่อยเห็นนะมันอันนี้มันลางหมดอ่ะ อันนี้ก็หลีสุดเอาไว้ก็ได้เป็น feel เบาๆหลีสุดเลยในเมย์ลองทำเหมือนแบบมองแบบเหมือนแล้วบิดหน้ากลับมานิดนะครับ หรือลองมอง ตากลับมานิดเดียว เมย์อาจจะเถิบมาหรือแบบเหมือนกำลังจะทำท่าเหมือนก้าวข้างหนึ่ง เหมือนเดิมนิดนึง ในลองกัน1 2 3อีกทีนะครับ1 2 3เมย์หันหน้าโอเคประมาณนั้นดีประมาณนั้นดี1 2 3แบบจริงๆแบบเมื่อกี้เกือบจะสวยแล้วแต่อยากให้มันเหมือนแบบ จริงๆก็เกือบสวยแล้วนะอีกนิดหนึ่งสูงให้ปลายสูงอีกนิดนึงได้ไหมครับหรือไงดีในเมย์ลองถอยไปนิดเดียวถอยนิดเดียว1 2 3เอาน้องเข้าไปเลยก็ได้นะครับ
Pattern 2.
เอล่า พูดเดิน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  โอ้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 นะ
เมย์จับตรงเท้าเนาะเหมือนแบบอึ๊บ
อ๋อ
ช้อนตรงเท้านิดนึง <coughs> อ่ะไม่เหมือนเมื่อกี้แหละถูกละแต่ว่า
อ๋อ
ตอนนี้เหมือนเท้าแบบห้อยมาข้าง
อ๋ออย่างนี้เหรอคะ
ใช่
โอ้โอ้โอ้แอะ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  โอ้โห บอส ฮัลโหลฮัลโหล
เอาแล้วสิครับ จู่ๆน้องภูผา ในแบบตัวน้อยของเรา ก็เกิดอาการงอแงตามประสาเด็กๆ จนไม่ enjoy กับการถ่ายรูปในเซตที่ 2 กับคุณแม่ซะแล้วครับ
โอ้ no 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 เออเออ อ๋อเขากลัวแล้วว่าเราปากแดงกับบอส
ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันใช่ไหม ฉันกลัวมาก
เอางั้นเดี๋ยวเธอหันมาเดี๋ยวเราไอ้นี่เดี๋ยวเราอุ้มแล้วเดี๋ยวเธอให้เดี๋ยวเราเธอส่งมาให้เราแล้วเธอก็เล่นกับเขาไปก่อนเลย อุ้ยไม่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 เป็นไร
เธอโอโออา อะไรครับ
ดึงเสื้อดิ
ฮะเธอเมื่อกี้จะตกแล้วอ่ะ
ไม่ตกไม่ตก
แต่
ตอนนี้นะครับดูท่าทางน้องจะงองแงเดี๋ยวต้องหาวิธีหลอกล่อนิดนึงอาจจะไม่ชินคุณแม่แต่งหน้าเยอะวันนี้
ปากแดง
<laughs> กลัวคุณแม่ปากแดงครับวันนี้ ถ้าเป็นอุ้มแบบอย่างนี้ได้ปะ อุ้มเหมือน
อุ้มแบบ
อุ้มแบบเหมือนไม่ต้องให้น้องหันมา ให้น้องเขา อย่างนั้นนะ โอเคพร้อมครับหนึ่งเมย์หันมา
โอ้เขากลัวเมย์นะ
เมย์หันมองกล้องเลยครับหนึ่งสองสาม ปล่อยปากเบาๆครับเมย์หนึ่งสองสาม
โอ้โอ้โอ้ กลัว
ดูท่าทางงานนี้คุณพ่อบอสและคุณแม่เมษา รวมไปถึงคุณคิดของเราจะหลอกล่อน้องภูผามาถ่ายรูปเซตที่2ตามที่วางไว้ไม่สำเร็จแน่ๆ ไม่เป็นไรครับเราเปลี่ยนมาดูการทำงานของคุณคิดที่เริ่มต้นวางคอนเซปต์ใหม่ กับการถ่ายทอดความเป็นคุณเมษาในเซตนี้แบบเดียวๆกันต่อดีกว่า The Show Must Go On ครับ
งั้นเดี๋ยวเราถ่ายแบบไม่มีน้องก่อน พี่พาพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม เมย์อมยิ้มเบาๆได้นะครับหนึ่งสองสาม เมย์อาจจะลองเอามือเหมือนแบบประสานมือแบบ จับมือเบาๆทิ้งไว้ตรงแบบประสานมือแบบเหมือนเล่น หนึ่งสองสาม ตอนนี้มือไม่ค่อยสวยแต่จังหวะประมาณนั้นหนึ่งสองสาม เปลี่ยนแค่องศาหน้าไปเรื่อยๆได้นะครับเมย์ ผ้าสวยมากครับ <laughs> บิดหน้ากลับมาอีกนิดนึงครับ หน้ากลับมาหากล้องอีกนิดนึงโอเคหนึ่งสองสามครับ เปลี่ยนเอาทีนี้ลองเอามือลงก็ได้ครับเมย์ ดีครับหนึ่งสองสาม ทีนี้ลองเหมือนหันมองเรือกลับไปดีหนึ่งสองสาม สวยมุมนี้สวยขออีกสองสามรูปหนึ่งสองสาม เมย์ลองมองดีต่ำมองต่ำลงมานิดนึงครับ ขึ้นสูงอีกนิดนึงดีหนึ่งสองสามครับ ตากลับมานิดนึงครับเมย์ตากลับมาประมาณนี้ ดีหนึ่งสองสาม ดีประมาณนั้นดีสวยหนึ่งสองสาม ขอจังหวะผ้าอีกทีหน่อยพี่ผาอาจจะแบบไม่ต้องตึงมากครับมองเหมือนเดิมนะฮะหนึ่งสองสาม ทีนี้ขอมองกล้องอีกสองรูปนะครับหนึ่งสองสามครับ สุดท้ายหนึ่งสองสามครับ โอเค เดี๋ยวแม่ลองมาดูรูปกัน
โหเลือกไม่ถูกเลยอะ
อันนี้ก็สวยดีนะ
มุมนี้ดีกว่าเนอะพี่คิด
ชอบหน้าใช่
หันตรง
ชอบหน้าประมาณนี้นะ นี่ก็สวย นี่ก็ดีนี่ก็ดี
ๆโหอันนี้ผ้าสวยเนาะแต่ว่า มองไม่ค่อยเห็นหน้าชอบที่หันมาตรงๆ โอเค
อันนี้ก็โอเคนะ
อ๋อได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหม
เก็บไว้กับลูกรูปหนึ่ง
อันน่าจะประมาณอันคล้ายๆอย่างเงี้ย อ่าประมาณอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ย แต่มันเรียบไปเนาะกับลูกอันนั้น
ประมาณนี้สวย
ได้ได้ค่ะ
จริงๆตอนแรกวางไว้ว่าเป็นเมษากับลูกแต่ว่าน้องเขางอแงนิดนึงอันนี้ก็เราก็มีช็อตเดียวเก็บไว้แต่ว่าที่ plan ไว้เนี่ยเดี๋ยวมีช็อตเดียวอีกหนึ่งช็อต
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดไปถ่ายช็อตสุดท้ายที่เป็นอาจจะเป็นคุณแม่แบบเปรี้ยวเดี่ยวๆสักรูปหนึ่งแล้วกันครับ
ได้ ได้ค่ะ
โอเคครับ ไหนยืนขึ้น เหมือนไฟเอามาจากตรง ไฟไปข้างหน่อย เดี๋ยวลองดูคิดรถ F เอา ตรงนี้มันเวอร์ไปอะ เชิญตรงนี้เลยครับ ถ่ายกับไข่ เป็นแบบยืนอยู่ตรงไข่ <laughs> วันนี้เราเหมือนเป็นธีมแบบแม่ลูกวันแม่ใช่ไหมครับเมื่อกี้ก็มีอุ้มลูกอันนี้ก็เหมือนเป็นไข่ก็แบบสื่อถึงอารมณ์เพราะว่าแม่ลูกฟักตัวนิดนึงแล้วก็
อ๋อโอเค โอเค ค่ะ
ให้เดี๋ยวให้ยืนแบบ pose นิ่งๆตรงข้างหน้ารูปไข่นี่เป็นเหมือนแบบ symbolic พอไหมครับ โอเคเชิญเลยแม่อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับประมาณนี้ทีนี้ลองเอาเสื้อคลุมดูไหมครับ คลุมแล้วแม่อาจจะเอาไหล่พิงไว้ก็ได้พิงตรง ถ้ากลัวล้มอ่ะหนึ่งสองสามถ้าเปลี่ยนมือเปลี่ยนเอามือ เหมือนมือประสานกันหนึ่งสองสามดีครับ บิดกลับมามองกล้องดีสวย ไหนแม่ลองเถิบเข้าไป เหมือนแบบ เข้าไปข้างในนิดนึง
กำลังจะออกมา
เข้าไปอีกได้ไหม <laughs> โอเคครับ ดีหนึ่งสองสามสาม ดีครับอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสามมองกล้องเลยครับหนึ่งสองสาม โอเคเปลี่ยนเลนเลยครับ นี่เป็นแบบ เหมือนโผล่หน้ามานิดเดียว ดีครับสวยเลยค้างไว้นะ 1 2 3เหมือนมองไปข้างนอกดีครับ1 2 3ดีแล้วบิดตาก็มาดีครับสวย เขาเปลี่ยนแขนนิดเดียว ดีขออีก2ลูก สุดท้ายนะครับ โอเคเดี๋ยวเมย์เรามาดูรูปก่อนไหมครับ เราชอบรูปนี้นะ
ได้เหมือนกันค่ะ อันไหนนะคะ
อันนี้ป่ะ
ที่คิด ใช่อะไรอีกอันหนึ่งอันไหนนะคะ อันที่แบบไม่มองลงมาอันหนึ่ง อันนี้ไม่เอาเอาอันนั้นก็ได้เอาอันนี้ดีกว่า
นี่ก็ดี
ได้ค่ะ
แล้วก็มีเต็มตัว อยู่แล้วครับวันนี้ชอบไหมครับวันนี้
ชอบค่ะ
โอเคได้ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้วว่าการถ่ายรูปเด็กเนี่ยเป็นอะไรที่มันยากแล้วก็หินมากๆแล้วก็ แต่วันนี้ก็ถือว่า น้องภูผาเนี่ยให้ความร่วมมือค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับเซตแรกเนี่ยแทบจะมองกล้องกับทุกรูปเป็นเด็กที่ไม่เขินอายกล้องเลยจริงๆบอกว่า เกือบจะถ่าย10รูปเนี่ยมองกล้องประมาณ8รูปได้ครับวันนี้ก็เหมือนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเมษานะครับด้วยเห็นเขากับครอบครัวทั้งสามีแล้วก็ลูกช่วยมีตอนที่ช่วยกันเปลี่ยนผ้าอ้อมก็ดูน่ารักดีแล้วก็ดูเป็นครอบครัวแล้วก็ดูเขาโตขึ้นจากที่เราเคยเห็นเขามาก่อนครับแล้วก็เป็นคุณแม่รุ่นใหม่ที่ถือว่าอายุยังน้อยแต่ว่าเมื่อเราได้ยินเขาพูดถึงลูกหรือว่าเห็น เขาในวันนี้เนี่ยเราก็คิดว่าเขาพร้อมแล้วแล้วก็จริงอย่างที่พูดว่าอายุมันไม่ใช่สิ่งจำกัดว่าเมื่อไหร่คุณควรจะมีลูกครับ
วันนี้ก็ออกเป็นแนวเหมือนกับว่าแฟชั่นเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็เลือกเสื้อผ้าที่แฟชั่นจ๋าๆมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนสนุกตรงที่เหมือนกับมีน้องด้วยแล้วก็พี่คิดก็โปรอยู่แล้วก็ถ่ายกันแบบก็โอเคถามบอกกันตรงๆหน้านี้หันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบสนุกแบบไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเซตที่หนึ่งคือตอนนั้นน้องเพิ่งตื่นก็เลยอารมณ์ดียังถ่ายง่ายหน่อยอะไรเงี้ยเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไร แล้วก็ แล้วชุดเราก็เอามา match สีเดียวกับชุดเขาอะไรเงี้ยก็ ถ่ายออกมาก็ดูโอเคแล้วก็แต่ว่าตอนแรกๆคิดว่าจะเอาผมลงแต่พี่คิดก็บอกว่าให้เอาผมแบบเอาผมขึ้นดีกว่าอะไรเงี้ยคือเราอยากถ่ายให้อารมณ์เหมือนแบบ จริงๆเรานึกถึงภาพนึกเรานึกถึงแบบว่าเหมือนกำลังเป็นคุณแม่ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็อุ้มลูกไปด้วยหลายคุณแม่ใส่ส้นสูงปี๊ดเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราเคยดูเหมือนแบบภาพ candid ของวิกตอเรียเบคแฮมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันเหมือนเป็นไอเดียที่แบบเมย์คิดไว้แล้วก็แบบว่าแบบมาเสนอให้พี่คิดฟังแล้วก็มันก็เหมือนกับที่วาดไว้เลยอะไรเงี้ยค่ะที่บอกว่าทั้งถือถุงด้วยอุ้มลูกด้วยใส่รองเท้าส้นสูงด้วยสูงไม่รู้กี่นิ้วเกือบ8-9 นิ้วมั้งอะไรเงี้ยจริงๆก็คือชีวิตจริงก็คงไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอกค่ะ <laughs> เพราะว่าส้นสูงจริงๆก็ใส่ไว้แบบใส่ถ่ายรูปอย่างเดียวคงไม่ได้ใส่เดินอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนมันเรา อยากเห็นภาพตัวเองเป็นณอย่างที่วาดไว้อะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมาเซตที่2ใช่ไหมคะก็พอเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยน้องเขาก็ต้องเปลี่ยนชุดด้วยอย่างที่บอกว่าเหมือนกับอยากให้แบบว่ามัน match กันอะไรเงี้ยค่ะก็น้องเขาก็เปลี่ยนเป็นสูท total look ของลาฟของเราก็ของลาฟเหมือนกัน ก็ตอนนั้นเหมือนกับว่าน้องเขาคงจะง่วงด้วยแล้วก็ตกใจหรือเปล่าเราทาปากแดงไม่คุ้นอะไรเงี้ยเพราะปกติเมย์ไม่แบบเมย์แต่งหน้าคือจะไม่ทาปากอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าวันนี้ก็ทาปากมาตอนอุ้มเขาเขาก็เลยมองแบบใครอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นคุณพ่อเขาบอกว่าสรุปคือเหมือนผ้าอ้อมแฉะแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคสบายใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับว่าเคยดูหนังเงี้ยก็เหมือนเห็นแองเจลีน่าก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันตอนเรื่อง Maleficent ใช่ป่ะคะเหมือนกับว่าคือตอนที่เขาแต่งมีเขาเงี้ยลูกเขาก็กลัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวเฮ้ยลูกจะกลัวเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเซตที่3ก็เหมือนกับว่าพี่คิดเขาวางคอนเซปต์ไว้แล้วว่าเหมือนแบบว่าเนื่องจากเป็นแบบว่าโอกาสช่วงวันแม่ด้วยเนาะแล้วก็ถ่ายเกี่ยวกับลูกไข่อะไรเงี้ยเหมือนเกี่ยวกับการแบบ อะไรประคบประหงมการฟูมฟักเหมือนแบบ ความแบบอบอุ่นที่แม่จะมีให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ดีเนาะเข้ากับแบบ บรรยากาศช่วงวันแม่ที่อบอุ่นดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีชุดแบบ ให้มันเติมสีสันให้ไข่ขาวๆหน่อย <laughs> พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้โอเคก็ประมาณนี้ค่ะ ร่วมงานกับพี่คิดนี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วอะค่ะครั้งแรกก็แบบแรกๆก็เหมือนกับไอ้นี่หน่อยแบบ nervous หน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็แบบสบายเหมือนแบบพี่เขาก็สบายๆเงี้ยครั้งที่แล้วไปถ่ายต้องเปียกน้องเปียกน้ำอะไรก็ผ่านไปได้ดีแต่ครั้งนี้แบบไม่ได้ลุยขนาดนั้นแต่ว่าก็สนุกดีค่ะเหมือนกับพี่เขารู้ว่าแบบเออเราชอบแบบไหนเราชอบ เสื้อผ้าแบบไหนชอบโทนไหนชอบลุคไหนออกมาเป็นยังไงมันก็เลยง่ายทำง่ายทำงานกันง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ เพราะคุณกำลังจะได้ยินและได้เห็นความพิเศษทั้งหมด จากผลงานการถ่ายภาพสุด exclusive ของคุณคิดคณชัย พร้อมฟังการเปิดใจครั้งสำคัญ จากปากของคุณเมษาวรรณวิไลว่า Who are you คุณคือใคร
Who are you? ก็ find me on Instagram แล้วกันค่ะ
Who are you คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิด ช่วงหน้าครับ ถ้าให้จำกัดความว่าคุณคือใคร เราอาจจะตีความไปได้หลากหลาย แตกต่างกันไปแล้วแต่มุมมอง ดังนั้น การที่เราจะได้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงว่าคุณคือใครนั้น เราควรจะเปิดใจ รับฟัง และทำความรู้จักกับเขาในหลาย ๆ ด้าน มองให้เห็นในหลาย ๆ มุม เหมือนอย่างเช่นตอนนี้ ที่ทุกคนจะได้รู้ว่า นอกจากภาพของเซเลบริตี้สาวสุดฮอตผู้หลงใหลในโลกแฟชั่น หรือว่าคุณแม่มือใหม่ที่ใครๆสนใจแล้ว เมษาวรรณวิไลเตชะสมบูรณ์ Who are you คุณคือใคร
Who are you?
ก็ find me on Instagram แล้วกันค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นแบบไลฟ์สไตล์แบบไม่ได้เห็นแต่ภาพตอนออกงาน จะได้เห็นแบบชีวิตประจำวันจริงๆ ที่แบบบางทีก็ไม่แต่งหน้าลงหรืออะไรอย่างนี้ หรือเป็นอะไรที่แบบ ทำจริงๆ กินข้าวกล่องข้างถนนกินอะไรได้หมดไม่ใช่แบบต้องอยู่แต่ในแบบภัตตาคารกินแต่มิชลินอะไรเงี้ยอย่างนั้นดีกว่า เพราะว่าจะให้มานั่งพูดตัวตนตรงเนี้ยคงให้ภาพบรรยายดีกว่าค่ะ
และต่อไปนี้ คุณกำลังจะได้เห็นถึงตัวตนของเธอในอีกหนึ่งมุมมอง ที่คุณคิดได้ถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้สัมผัส ภาพของเธอที่สื่อสารออกมาแทนคำพูดต่างๆ ผ่านเลนส์ของเขา ภาพ ที่ทำให้รู้ว่าเมษา วรรณวิไล เตชะสมบูรณ์ Who are you? คุณคือใคร ในภาพถ่ายทั้งหมดนี้
สิ่งที่อยากจะถ่ายทอด Who Are You สำหรับเมษานะครับ ก็คือเป็นสาวที่มั่นใจจริงๆ สมคำล่ำลือนะครับ เขาเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงอีกหลายๆ คนที่อาจจะแบบไม่ได้ผอมสูงหุ่นเหมือนนางแบบ แต่เขาคิดว่าตัวเองสวยเนี่ยมันสวยสวยมาจากข้างในจริงๆครับ
Hello there. The angel from my nightmare, the shadow in the background of the morgue, the unsuspecting victim of darkness in the valley. We can live like Jack and Sally if we want, where you can always find me. And we'll have Halloween on Christmas, and in the night we'll wish this never ends. We'll wish this never ends.
Where are you? And I'm so sorry. I cannot sleep. I cannot dream tonight. I need somebody and always. This sick, strange darkness comes creeping on, so haunting every time. And as I stared, I counted the webs from all the spiders catching
นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้เห็นว่า เมษา วรรณวิไลเตชะสมบูรณ์ Who are you?
And hear your voice of treason.
คุณคือใครในภาพถ่ายของผม
Stop this pain tonight. Stop this pain tonight. Don't waste your time on me.
สามารถรับชมรายการ Who Are You ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่าน True Visions Anywhere.